ใส่เดี่ยวก่อนหน่อยลิกกี้เอามาดังอีกแล้วแล้วรอบนี้รู้นะไม่มีฟิกต้องติดชุบมาก่อนครับแล้วโดนปาดมาโอ้ยจังหวะคือที่ชุบเนี่ยไม่ได้ติดลูโน่ด้วย
โดนสาม โอ้โหแล้วไหนริ้วผักอย่างสวยเลยฮะตามมาต่อตรงนี้งานต่อหนึ่งทีและคานาชีเจอพัดลมปั่นแห้งๆแล้วตามต่อมาจะเอาต่อ
ไม่มีอันติครับฮาราชิ เฮ้ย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 
แล้วเอาเราสุดเอาเราสุดเอาเราสุดเลยอะโอ้โห
โอ้โห
เพลงนี้
เราหัวเจ๊กอยู่นะ
แล้วดอกนี้โดนล้านหรือเปล่าโดนล้านด้วยโอ้โหของจริงโดนโดนเจอเจอล้านแล้ววิ่งไล่ใส่ตัวของริกกี้ไปเริ่มหายไปทีละคนขบวนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเริ่มแตกแถวกันแล้วอะ
เอ้ยฮะ ฮะ เฮ้ย โอ้ อย่างวะ ตรงกลางมีรถถังอีก
เหมือนเกมไหนเลยครับเหมือนเกมที่ไหนเล่นหยาดเลยครับอย่างนั้นเลยฮะสี่คนเดิน
โอ้ย
ปล่อยให้มันสปิดไปแบบนี้แล้วไหนริ้วขึ้นสูงไปแล้วมาปิดหลัง
คาราชิ คาราชิอันติมีหรือเปล่าโดนสโลโดนสโลโดนพัดลมปัดโดนดังอีกโอ้โหเข้าโก
ต่อย ต่อย โอ้ ไม้ปืนสะดือโบ เราตีไป
เอาเฮ้ยฟิกดังโอ้โห
โอ้เลือดลด
ลิกกี้จะตายเอาลูกโอไหนลิ้วเดินเข้ามาแล้วมีตัวแข็งอยู่ต้องเสียชุบไปเลยเหมือนกันแต่ปาดมาดูๆไม่ได้ติดชุบด้วย
มีแขกครับ แล้วเอาตัวของได้อยู่เหมือนกันแล้วลิตเติ้ลบอยแปะอย่างสวยเอ้ยไม่ตาย
แต่ได้เว้ยเจอ แต่วันนี้ตะบอยแปะระเบิดมาไหนลิ้วยิงยิงยิงไม่ตายเฮ้ย
ไม่ไม่ตายโอ้โหมันเออจริงๆแล้วกลายเป็นว่าลิกกี้ตายเองในดอกนี้ลิตเติ้ลบอยกลายเป็นคนรอดออกมาได้ในการกด Mark of Force แล้วเสี่ยวจานี่โฟกัสฝั่งขวานะครับไปป่าใส่ตัวของนูนูฮะ
สับ สับมา damage ไม่พอลิตเติ้ลบอยครับแล้วปิดปิดช้าขวามาตรงนี้มีกดแข็งอยู่เอาดิมาได้ตีอยู่แต่ว่าริวเสียก็ตีมีเหมือนกันล้มไปก่อนหนึ่งตัวตรงนี้คาราชิมากด ulti ยิงยิงยิงเจ็บเจ็บถอยก่อน
เฮ้ยสวยดิ ยูเสียง ยูเสียงมีคนขี่
ulti หมดแล้ว
แล้วป้อมแตกไปแล้วอ่ะโอ้โหมีโอกาสโดนฟิกดังจากทางฝั่งของเว่ยเจ๋อได้นะครับ
เลยเปิดก่อนแล้วกันเปิดก่อนได้ปูดหรือได้เปรียบไม่รู้แต่เปิดก่อนไหนริวเจ็บมากดังเข้ามายังฆ่าใครไม่ได้แต่ลิตเติ้ลบอย
ตามไป damage เหมือนยิงรอโดนเขาโดนเขาแย่งฮะ
เล่นตัวนู้นก่อนตรงนี้เข้ามาดังหนึ่งทีจับ damage เข้าไป damage ไม่ค่อยจะเลื่อนลดไม่ลดเท่าไหร่ครับตัวของทางไว้เจอเซียวจานมาตรงนี้แล้วลิกกี้ลิกกี้รออยู่ผลิตมาคาราชิคาราชิเออได้ก็เกิดอยู่ตัวนั้นไปแล้วหลังมาเปิดแบบนี้แล้วขยับขยับเอาไว้ก่อนครับ
ทีนึง หลังสวยครับ
reset กันใหม่หรือเปล่าลิกกี้บอลพลิกขึ้นหน้ามาแต่ว่า skill หมดมือไปแล้วโอเค
แต่ว่าติดเออเงินมาเงินมาฮะห้าหมื่นสี่
ดังอีกแล้วเปิดอีกแล้วครับตรงนี้ฟอเรสซองมานูนูโดนมีไม่ต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วยูเสี่ยงเดินตามมาแล้วอันไหนเร็วมันอ้อมหลังรออยู่เข้ามาคอตรงนี้แล้วลิกกี้ไม่ไหวเหมือนกันครับเสี่ยวจันเดินเข้ามาแล้วป่าได้หนึ่งทีกลับมาล่างยังหรือเปล่ายังไม่กลับยังไม่กลับจะติดเคลียร์แต่ว่ากลับมาก็เรียบร้อยเหมือนกันแลกกันไปลิกกี้เสียก่อเกิดแต่ว่าเสี่ยวจานตายจริง
โอ้ปิดหลังลิกกี้ มาดิ มาดิ ผมดื้อนะครับผมดื้ออยู่นะครับ
น้อยยิงอยู่
เอาดินูบอกกลัวที่ไหนอะ
เออกกลัวที่ไหนท่านี้ก็ไม่ค่อยอยากเปิด ulti นะ
กลัวที่ไหนอะ
ดังอีกแล้วแล้วฟอเรสซองมาครึ่งหลอด ulti สวนไปครับตรงนี้แก๊สแท็ก อีลิสมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลี่ยมนี้แล้วโลสกัดสกัดไม่มีฟิกครับ
เข้ามาเคาะโอ้โหแหลกปัด
อู้แต่มันค้ำสุด หลังสวย
ขำสุดได้เปล่ามามาสุดท้ายเออ
เอ อกอสเลเยอร์เป็นของเราเอาไหนริ้วก่อนเอาไหนริ้วก่อนไหมหรือว่าจะชะลอก็ได้เพราะเลือดไม่พร้อมเล่นเท่าไหร่ครับเอากลางจบไปเลยปะล่ะ
เออทางตรงไม่ต้องอ้อมไหมล่ะ
เออ ใช่แต่ว่าแวนการ์ดเลือดเหลืออยู่กับ เอาไม่เอาแล้วโดดมาทำไมโดดมาทำไมตัวของ
ล้ำหน้า
ตูมตาหายเลยแล้วขอขี่หน่อยได้ไหมกำลังจะหายไปตี tower ตรงนี้สำคัญมากๆฮะแล้วลิตเติ้ลบอยกด Rock Shield มาผมมากับความอึดแถมมี
มา
ผมมีชุบผมมีชุบแล้วกด
มา
Rock Shield ตรงนี้ยื้อไว้ก่อนนะตัวของสกัดเข้าไปเบรกด้านหลังแล้วมีอะไรมันไม่มีอะไรไงแล้วหายไปแล้วสำหรับตัวของเสี่ยวจานความแรงของลูลูยิงยิงลิกกี้ลิกกี้ลิกกี้
ตีบ้าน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 ตีเอ้
ได้มาเกมนี้บุรีรัมย์ชนะไม่ได้สามต่อสองเกมอะโอ้โหโดนมาทั้งเกม
ย โอ้ย
โอ้โหโคตรเอาโคตรเอา
โอ้
อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย